แม่งไปยืนค้างป้ายพี่เจมอยู่ไอ้เหี้ย แล้วแม่งค้างกันหมดเลยนะไม่ได้ค้างแค่พี่คนเดียวนะห้าคนยืนค้างป้ายพี่เจมโดนมันยิงตายอ่ะโคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง โอ้ย ก๊อฟก๊อฟ
อะไร
เล่นพีบีอยู่วะ
อ่า
ใครเข้ามาวะ เย็ดโจ้แบงค์กูมา
อุ้ย
อะไรของมึงเนี่ยกูขึ้นข้างบนมึงลงข้างล่างไอ้ปาก
อะไรมึง
ไอ้เหี้ยกูขึ้นข้างบนมึงลงข้างล่าง พีบีไหมเนี่ย
เออกำลังเข้ากูเล่นร้าน
โอ้ยเล่นร้านอีกแล้วบ้านนี้เล่นไม่เล่นเนี่ยสัตว์
ไม่มีเรียนเช้าเย็น เรียนอีกทีตอนเย็นกูเลยมาเล่นร้าน
เออนั่นแหละไอ้เด็กติดเกมไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรสัส ไม่ใช่หรอกกูจะมาหางานทำแบตกูหมด
เว้ย เย้ยสวยงานตามว่ะไอ้สัตว์
ใครปั๊ม
หางานทำด้วยว่ะเหี้ยเพื่อนกูสัตว์
ไม่ใช่เออโทรศัพท์แบตกูหมดกูเลยนี่ไง เล่นเกมแม่งเลยสัส
เหตุผลแค่นั้นนะให้มึงมาเล่นเกมไอ้สัตว์
เออ ฮอนว่า
ข้ออ้างเหี้ย
ฮอนว่าฮอนว่า
ฮะ
เนี่ยฮอนว่าไอ้สัส
มันก็เหี้ยแล้วพี่ปีดีกว่า
วายไอ้กา
ไอ้เหี้ยโดนแบนกูยัง หงุดหงิดอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เมาส์คุย
พวกมึงโง่ พวกมึงโง่
ไอ้เหี้ยเมื่อเช้านี้กูตื่นมารถขยะมันมาหน้าบ้านแม่กูโยนเข้าถังขยะแม่งเลยกูบอกพี่พี่หลบกูโยนปั้งอย่างงี้
วาย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
มึงก็ซื้อเมาส์ใหม่ดิไอ้ห่าอีบูมันแบนมึงก็ซื้อเลเซอร์สิแบบ
เว้ย กู กู กูซื้อมาตั้ง1,200ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
ซื้อเมาส์มาเท่าไหร่
เห็นเมาส์มันสวยดีไงแล้ว1,200อ่ะเห็นเมาส์มันสวยดีไงไอ้เหี้ย ยังสวยอ่ะ
1,200 เลเซอร์เท่าไหร่เลเซอร์ก็พอๆกันเนี่ย
เก้า 990ไอ้สัตว์ที่บิ๊กซีอ่ะ
เลเซอร์ตัวไหน
เลเซอร์ตัวนั้นเลยตัวเดียวกับมึงเลย
เลเซอร์คาเทนกูซื้อ1,290
นั่นแหละตัวที่มัน
แล้ว
นั่นน่ะตัวที่มันไม่แบนๆหน่อยอ่ะแบบเท่ามืออ่ะ
แล้วมันหลอนแล้วกูซื้อไอ้นี่มาซื้อกาน่ามากาน่า V2 อ่ะ
เออกาหน้าเท่าไหร่วะ
กาน่า1,200เอ้ยไม่ถึงหรอกประมาณพันกว่าบาท
กูขายรหัสฮอนแม่งเลยสัตว์
แต่กูยังไม่ซื้อหรอกกูเล่นเมาส์ธรรมดานั่นแหละ เก็บตังค์ทำคอมเลย
กูขายรหัสฮอนแม่งเลยเหี้ยได้สักเท่าไหร่วะ
กูรอคอม กูรองานคอมมากูไป ซื้อเหมาแม่งมาประกอบที่บ้านเลย
เฮ้ยกูไปด้วยแบงค์แต่มึงต้องออกค่ารถให้กูนะ
ไปเฮียอะไร อ๋อเฮียอะไรสัตว์ มึงอยู่กรุงเทพไม่ใช่ไงสัตว์
กรุงเทพก็เหี้ยแล้ว
มึงอยู่ไหน
อยู่นครสวรรค์เนี่ย
มึงก็นั่งรถตู้มาดิควาย
โอ้ยเหี้ยตั้ง150 บาทไอ้สัตว์
150แล้วกูอ่ะ ขึ้นทางด่วนอีกอ่ะ
200 กว่าบาทมึงไงเหี้ย
เอ้ยกูไม่รับมึงหรอกไอ้ควาย
เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีบ้านอยู่บางนาเว้ย
เรื่องของมึงไม่ใช่บ้านกูนี่บ้านมึงไม่ใช่บ้านกู
อ๋อทำไมมึงพูดแบบเนี้ยกูไม่ให้นอนด้วยเลยสัตว์ เออเออเออมึงจะต่อยกูดิแบงค์เหี้ยมึงเป็นคนอย่างเงี้ยมึงจะต่อยกูอ่ะ
ต่อยเฮียอะไรมึงเมากาวแล้วไอ้สัตว์ ยังไม่พูดเลยว่าจะต่อยมึง
ทำไมกูอัปเดตไม่ขึ้นวะเหี้ย
มึงนี่โคตรตุรกีเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูไปไถตังค์ไฟ
อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกูเอาแคนไล่ยิงมึงเลยเนี่ยไอ้ห่า
อัปเดตอยู่ทำไมมึงต้องมึงไม่ออกแคมมาอยู่โฮมโดมเหมือนเดิมอะ
ยังอ่ะ ถามหน่อยเขาเห็นเขากลับมาเล่นเขาจะเล่นจริงจังสักกี่วันในสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงคอยดูเหอะถ้ากูอยู่เขาจริงจังอยู่แล้วไอ้สัส
โอ้
เขาเล่นกัน 3-4 คนเขาเบื่อเขาเลยไปเล่นฮอนงานไง
ไม่ ไม่เกี่ยวหรอก
เออมึงลองกูบิ้วดิไอ้เหี้ย
มึงไปเรียกไปเรียก ไปเรียกไอ้ตัวหนักๆมาถ้าไอ้ตัวหนักๆมากูจะทำทีมแข่งเลยอ่ะ
เอาจริงเปล่า
จริงไอ้สัตว์
ไอ้เบียร์ไงนัดกูพูดคำเดียวเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตามเลยเนี่ย
เรียกมาไปเรียกแน่แหนนี่ไม่เจอเลยฮะ
เออเดี๋ยวกู พิมพ์เฟซตามเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เพราะว่ากูอยู่กับไอ้ต้ามันก็หนักเหมือนกัน
เออไอ้ต้ามันก็หนักไอ้ต้ามันก็แม่นไอ้เหี้ย
เพื่อนมันอ่ะเพื่อนแม่งหนักทุกคนอ่ะแม่งพา
อืม
ลง49อะ เดี๋ยวพอใกล้ใกล้แข่งเงี้ยมันจะไปห้องอะไรวะห้องซ้อมทีมอ่ะซ้อมบอลอะ ไอ้พวก125หนักอยู่
เดี๋ยว
มึงเซิร์ฟไหนมึงเซิร์ฟไหนมึงเข้าเกมมาหรือยังไอ้ไก่
ไอ้กูเข้าอยู่ไอ้กูติดอย่างเดียวกูคอมมันแหลกว่ะ
กุ้งห้อง
ทำไมมันแหลกวะไอ้สัตว์กูก็ทำทุกวิถีทางแล้วนะเว้ย
ก็มึงกากไงมันเลยแหลกไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็นั่งลงวินโดว์ใหม่เลยสัตว์
ก็เรื่องของมึงไง
มึงทำกับกูแบบนี้แบงค์เหี้ย
มึงลงมากูก็เป็นสองจุดแล้วเยงไอ้กาก
บายกูจะ3 จุดแล้ว เดี๋ยวกูรีบไปตัดจุด
ก็เรื่องของมึงไงไอ้ควายเอ้ย มึงรีบเข้ามาดิแบบ
กำลัง
กูไปยิงเขาเนี่ย กูแพ้แน่เลยแค้นหนักด้วย มึงคิดว่าไงว่า3-1อ่ะ กูแพ้แน่เลย
ไม่หรอก
เฮ้ยมันหนักอยู่นะมันถืออาร์คด้วย
อือหือถืออาร์ค อาร์คนี่มึงกลัวใช่ไหม
เออเออกูก็ถืออาร์คไง เต็มคันแหลกไอ้สัสสู้ไม่ได้
มึงเล่นร้านเกมยังแหลกอีกเหรอ
นั่นไง เออแหลกเลย
เวลานกควายเผาทิ้งใต้ตัด
ไอ้เหี้ยกูเดินได้สองสามก้าวแหลกอะ หน่วงชิบหาย มึงรีบเข้ามานี่สัตว์กูเสียเปรียบ
เซิร์ฟไหนไรเหี้ย
มึงตาม
เสียเปรียบไปเหี้ยแล้ว4-3เนี่ยนะเสียเปรียบ
เสียเปรียบดิห่ากลัวกูแหลก
โอ้โหแล้วมึงคิดว่ากูเข้าไปนี่กูจะช่วยมึงได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ
เอามาเหอะไอ้ห่ามึงมีคิโซวีอ่ะ
้ สไน สไนตุดๆอีกไอ้เหี้ย เหี้ยสไนตุดๆแบบ
เออได้แล้วเริ่มหายแล้ว มาดิห่า
โอ้ย ที่กูตายสองตัวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ตาแรกมึงก็พากูมาเจอหนักๆเลยเวน
มึงไก่
แบงค์ยิงมันดิเออเหี้ยมันเจ็บแล้ว